มาเจ้า วันนี้เฮามาเก็บดอกงิ้วกั๋น อันนี้เป๋นถนนเส้นหยังเหรอ อันนี้ขัวแม่คาวเนาะ เส้นจะไปเก๋าโท่งเจ้า นี่ ดอกงิ้ว มันหล่นลงมาบ่าเดี่ยวเนี่ย นี่ เวลาเฮาเก็บเฮาก็เอาดอกมาแล้วเฮาก็มาสีกออกอี้เจ้า แล้วเฮาก็จะเอากระดอกมันเนี่ยปิ๊กเนาะ แน่ เอี้ย เอาก็อย่างเอี้ยกะปิ๊กอะ นี่ ปี๋แล้ว ปี๋ก่อนนั้นเฮาก็มาเก็บเนาะ ปาแม่แก้วมาเก็บเจ้า ปี๋นี้พอดีขี่รถผ่านพอดี แฮ่ เพื่อจะได้ใส่น้ำเงี้ยวของอีกอะ เนี่ยเหรอ เนี่ย เฮาจะเอาอี้ไปตากแห้งแล้วเดี๋ยวเปิ้นจะสีกเป๋นแง่ง เป๋นแง่ง เป๋นแง่งอี้เจ้านี่ ดอกงิ้วเปิ้นเอากะแก่นก๋างตังในนี่ไปนะ นี่ พอเส้นขัวแม่คาวนี่เจ้า เปิ้นเลอะปู้น ยาวเหยียดเลย ถ้าใผอยากได้ดอกงิ้วก็มาเก็บเอาได้เน่อนี่นะ นี่ เปิ้นตึงมาเก็บกั๋นเนาะ สุดตางสุดวันเลย ไปขี่รถมาวนเวียนซอกเก็บกั๋น อันนี้พอดีเปิ้นปลูกข้าวแล้วเจ้า มันตกเต๋มหั้น เปิ้นปลูกข้าวแล้ว เฮาจะไปย่ำของเปิ้นก็บ่ได้เนาะเนี่ย หันก่อ มันก็เลยเป๋นดอกเป๋นดวงเต๋มเลย ตี้เอาบ่ได้นะหนาดู มันเป๋นขี้เปอะ ต้องปู้นหลุมหั้นนางเนาะ ดู นี่ โอ้ ตกแล้ว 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 นี่ เนี่ย อยู่เอี้ยนี่ก็ตกลงเรื่อยๆ มันตกลงตลอดเรื่อยๆ เจ้า เปิ้นก็ขี่มาเก็บกั๋น นี่ แง่งแง่งแง่งเอาเก้าอี้นี่ เปิ้นต้องขี่รถมาเวียนเก็บกั๋น เพราะว่าเส้นนี้นี่ดอกงิ้วสุดตางเลย เปิ้นเก็บแล้วเปิ้นก็จะไปกั๋น แล้วก็ปิ๊กมาเก็บ หันก่อ ดูความงามเนาะ เต็มเก๊า ดอกงิ้วเต็มเก๊าเลย ต้นนี้บ่มีใบเลยเนาะ มีก้าดอก งามอะ แต่เดี๋ยวสักกำก็จะตกลงมาแถมละอีกอะ มาแล้วนี่ อันเนี้ยเฮาขี่มาแหมน้อยเดียว มาแหมต้นแล้วดู เอาละ น่าขนาดเนี่ยดู เนี่ย โอ้ย ผ่อดอกงิ้ว อันต้นตะกี้ปุ้นดอกแดงเนาะ อันนี้จะปีกออกส้มๆ หน่อย นี่ ต้นนี้มีใบ ต้นปุ้นมี ดู นักขนาดเจ้า นี่ เนี่ยมันจะตกลงเรื่อยๆ เนี่ย หันก่อ ดู มาว่าเบิ่นเบอ นี่ นี่ อันนี้ตกมาเมื่อกี้นี่ นี่ โอ้ เหรอ ดอกงิ้วเฮา <laughs> โอ้ เหรอ เนี่ย มันตกลงมาเรื่อยๆ ติ๊กๆ นะเจ้า นี่ ดอกงิ้วนี่นะ ดู เนี่ย นี่เฮาก็ต้องเอามากอง ส่วนมากนะ ถ้าเก็บมาแล้วเฮาจะเอามากองนี่เจ้า เก็บกองแล้วเฮาก็จะสีกออก นี่ ดู นักขนาด เก็บได้ก็เอามากอง กองแล้วเฮาก็จะใส่เอา ก็เกสรตังในมันเจ้า แล้วเฮาก็จะเอาปิ๊กไปตากตี้บ้านเนาะ นี่ เส้นนี้นัก นี่เจ้า ดอกงิ้วเมืองเฮาตี้เปิ้นเอาไปทำน้ำเงี้ยวนะเนาะ มันจะเป๋นอย่างอี้เจ้านี่ ดอกแต๊ๆ จะเป๋นอย่างเอี้ย นี่นะ